วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ และที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ลุงภูก็จะขอมาพูดถึงทนายตั้มและคุณอัจฉริยะกันสักหน่อยนะครับ ซึ่งจากกรณีที่ทางทนายตั้มนะครับได้มีการวางแผนว่าจะมาบ้านกกอก เพื่อจะมาหาความจริง และจะช่วยเป็นทนายความให้กับทางลุงพลนะครับในคดีน้องชมพู่ แต่ก็ถูกทางหน่วยงานนะครับจังหวัดมุกดาหาร แจ้งว่าไม่สามารถเข้าได้ ถ้าเข้าจะต้องมีการกักตัว 14 วัน ซึ่งทางทนายตั้มก็แจ้งว่าไม่สามารถทำได้นะครับ เนื่องจากต้องทำธุระในเรื่องอื่นต่อ จึงไม่สามารถกักตัวได้ เป็นผลทำให้ทนายตั้มนะครับไม่สามารถเข้ากกอกได้ และได้มีการแถลงข่าวไปว่า ที่บางคนนะครับทำไมเข้าได้ ทั้งที่ไม่ได้มีการตรวจโรคโควิดมาก่อน และมามุกดาหารด้วย และหลังจากนั้นนะครับก็ยังไม่ได้มีการกักตัว แต่กลับไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้อยู่ ซึ่งทางทนายตั้มก็มองว่าทางสาธารณสุขนะครับสองมาตรฐานหรือไม่ จนล่าสุดนะครับทางคุณอัจฉริยะก็ได้ออกมาไลฟ์สดโต้ทนายตั้มนะครับว่า ก่อนที่จะไปบ้านกกอก ทางคุณอั๋นนะครับก็ได้ไปตรวจโรคโควิดที่โรงพยาบาลบางปะกอก 3 ว่าติดโควิดหรือไม่พร้อมกับโชว์เอกสารจากทางโรงพยาบาลนะครับ ว่าผลไม่ได้เป็นโรคโควิด และได้บอกอีกนะครับว่าหลังจากกลับมาแล้วก็ไปตรวจกับหมอประจำตัวทุกๆ 3 วัน โดยการเช็คปอดว่ามีสีดำหรือไม่ และมีออกซิเจนเกินค่าต่ำกว่า 80 หรือไม่ ดังนั้นก็แจ้งให้ทราบว่าทางคุณอัจฉริยะนะครับ ไปแกก็มีใบตรวจจากทางโรงพยาบาล และทางคุณอั๋นนะครับก็ได้บอกว่าถ้าไปโดยทางรถนะครับ ไม่ต้องกักตัว เพราะแกเองไม่ได้อยู่ในพื้นที่สีแดงเลือดหมู ซึ่งสมุทรปราการนะครับไม่ได้อยู่ในพื้นที่สีแดงเลือดหมู ไม่ใช่พื้นที่ควบคุม 5 จังหวัด ซึ่งถ้าไปโดยรถนะครับก็ไม่ต้องกักตัว 14 วัน แต่ถ้าไปเครื่องนะครับต้องกักตัวตามระเบียบของสนามบิน ซึ่งทางคุณอัจฉริยะนะครับก็บอกว่าตัวแกเองไม่ใช่นักกฎหมาย แต่ก็เข้าใจข้อกฎหมาย และช่วยคนมาด้วยข้อกฎหมายทั้งสิ้น ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับที่ไปแถลงข่าว ผ่านสื่อมวลชนทั้งที่เป็นนักกฎหมาย แต่ไม่เข้าใจกฎหมาย ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครว่าเป็นสองมาตรฐาน ไม่ต้องมีใครมาต้อนรับที่สนามบิน และก็สร้างภาพ เพราะการทำงานก็คือทำงาน ผมไม่ได้โม้นะ และตบท้ายในการไลฟ์สดนะครับ จบนะจุ๊บจุ๊บไม่ต้องมาเปรียบเทียบนะ จบนะจุ๊บจุ๊บแหมดูเดือดจริง ๆ เลยนะครับ ระหว่างคุณอัจฉริยะกับทนายตั้มสมเป็นมวยถูกคู่แล้วนะครับ ในการเข้ามาทำคดีน้องชมพู่ในครั้งนี้ แล้วหลังจากนี้นะครับก็รอชมกันต่อไปนะครับว่า งานนี้จะเป็นอย่างไรกันต่อ ถึงอย่างไรเป้าประสงค์ของทั้งคู่นะครับ ก็คือการจับตัวคนร้ายตัวจริงมาลงโทษให้ได้ ใครไม่ผิดก็ไม่สมควรเป็นแพะรับบาป ส่วนคนผิดนะครับ ก็ต้องนำตัวมาลงโทษให้ได้ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ